มสาวแตงอ่อนเพิ่นน่ะมื้อนี้หยุดเนาะมื้อนี้ก็ได้
หยุดเพิ่นบ่ได้ไปทางใดหยุด
โอ้แต่ว่าค่อยไปหาอยู่เพื่อนเพิ่นบ่เห็นได้
เพิ่นไปลิ้นแล้วว่ะ เพิ่นไปลิ้น
เออจักว่าไปทางเฮือนน้องหมายเพิ่นเนาะ
แม่นไปลิ้นน้ำเพิ่นน้องไม้แล้วกินเมี่ยงกินช้างอยู่น้ำเพิ่น
อืมแต่ว่าเพิ่นก็เปลี่ยนแปลงแล้วได้คุมื้อนี่ตามที่เห็นนี่เนาะ
เปลี่ยนแล้วเพิ่นโอ้ยเพิ่นเปลี่ยนแล้วเดี๋ยวนี้หั่นบ่คือเราแล้ว แรงเฮ็ดง่ายเฮ็ดสวนผักเพิ่นขุดสวนผักก็แหละ
อืม เอ้าเฮ็ดสวนผักพร้อม
เพิ่นเฮ็ดนั่นเออแม่นเพิ่นขุดคุมเพิ่นสิเฮ็ดหัวแล้วเพิ่นหาก็ไปแล้วไปลิ้นนะ
เอ่อมันแดดเนาะคันสิไปก็ได้
แม่น พักผ่อนซะก่อนเพิ่นแม่นหยังก็ดีตอนแรกเรามาเฮ็ดต่อ
เอ่อ <laughs> แต่ว่าให้เพิ่นไปหาซ้อมแรงซ้อมงานผู้อื่นนี่ยากแล้วเนาะ
ไปลิ้นซะก่อนเจ้า แม่น แม่นบ่ไปแล้วลูกเอ้ย
อ๋อถือว่า
เพิ่นบ่ไปช่วยแล้วเพิ่นเฮ็ดเวียกเฮ็ดหยังในเฮือนแล้วแล้วเพิ่นไปลิ้น
เพิ่นรู้จักความขึ้นได้นี่
แม่นรู้จักแล้วเดี๋ยวนี้
อ๋อ
จัก อยู่เฮือนอยู่ชานเบิ่งลูกเบิ่งเต้าแล้วเดี๋ยวนี้
บัด พ่อเฒ่าสุนทรจากไปบ่รู้จักแพงลูกเนาะ
แม่นแพงได้ลูกหันโอ้ยบ่ได้
อ๋อ
ได้เงินได้สั่งมาก็ซื้อให้
อ้าวพี่น้องเอ้ย เปิดภาพขึ้นอีกทีก็อยู่เฮือนแม่สาวแตงอ่อน ก็คือเข้ามาหาสาวแตงอ่อน มาอัปเดตเยี่ยมยามตามข่าวเพิ่น <sighs> ก็พอดีว่า สาวแตงอ่อนเพิ่นจะไปใส่ก็เลยมา ถามทางแม่เพิ่นก่อนเนาะพี่น้อง มาเห็นห่มตะกบหรือกินหมากตะกบพี่น้อง ต้นที่ว่าหมากแดงๆนี่นะพี่น้องหมากตากบบ้านเฮาเอิ้นอยู่ไทยจักสิเอิ้นหมากหยังกินนี่แซ่บดีนะ อืม แซ่บดี เอาพี่น้องก่อนอื่นก็ต้องขอกราบทักทายสบายดี เอฟ ซี ที่ฮักแพง กันเบิดสุคนเนาะเบิดสุหม่องสุบอน จังใดก็ฝากพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เป็นกำลังใจให้ทางบ่าวบอสนี่เด้อพี่น้องเนาะ บ่าวบอสก็ เมื่อยใจละไปเลาะถ่ายคลิปบางใดก็มีแต่ดราม่าพี่น้องเอ้ย หนักใจอยู่พอนี้ก็ได้ปั๊บปะไปเบิ่งไปชมน้ำกัน เด้ ทางแม่สาวแตงอ่อนก็สบายดีเด้อ
สบายดี
โอ้โต เสียงต่ำยังบึมบึมบัมบัมนะ
เดี๋ยวจำเจ้าเด็ดไปโรงเรียนแล้วลูก
โอ้ตำไปกินกับหยังอะนะ
แม่น
หืม
นี่ก็บอกยังหมายังเลย
กินกับหมักยมหมักหยังกับว่าไปเนาะ
แม่น
เบิ่งเด้อไปเบิ่งกันเด้อ เพิ่นตำแจ่วแบบใดสบายดีน้องล่ะ
สบายดี
ปอใดแล้วเจ้าฮะ
มหนึ่ง
โอ้มหนึ่งแล้วสิตำแจ่วไปกินกับหมากยมบ่ โอ้เพิ่นเฮ็ดออกแนวนี้เฮือนครัวเพิ่นเนาะ
เอาไปเห็ดนี่ได้ลูก
อืมๆนี่ได้
แม่น
โอ้
นี่มันบ่ได้มีมาเหือดตัวนั้นแหละก็มาต่อตัวนี้
อืมๆงับไว้ก่อนจักหน่อยเนาะ
แม่น
อ่าโธ่แม่บ่ได้ไปเกี่ยวข้าวบ่มื้อนี้แม่
บ่มันเขาว่านี่ไปซอยเขา
อ่าไปช่วยเขา
แม่น
เลยพักผ่อนบ่
ผ่อน
อืมๆๆๆอ่าแต่หาสาวแตงอ่อนจักเพิ่นไปไส
<laughs> เพิ่นปลิ้น
<laughs> จังว่าไปเล่นทางเฮือนน้องหมายพุ่นล่ะเนาะ
แม่นไปพุ่นแหละบ่อนไปพุ่น
<laughs>
เคยไปพุ่น
เออ พากันหยุดไปเกี่ยวข้าวกันมื้อนี้เนาะ
หยุดอะไรมันมันจะแล้วหลายบ่อนแหละลูก
แม่ๆแม่อยู่เฮือนหลังนี้นี่จักคนก็ตอนนี้นะแม่
หลานสามคนกับลูกชายผู้หนึ่ง
ผู้น้อยๆนอนเสื้อขาวนี่บ่
ผู้น้อยๆ แม่นแม่แหละกับอันนะกับผู้หนึ่งผู้น้อยลูกน้องผู้นี้
แล้วก็ผู้นั้น โอ
ผู้ชายเบิด
้ คนน้อยน่ะสามคน
อืมสามคนนี่แหละกับกับผู้หนึ่ง
เคยได้ยินสาวแตงอ่อนว่าว่ามีน้องลาวอีกผู้หนึ่งผู้ชายน่ะเพิ่นไปไสซะ
น้องเราอีกผู้หนึ่งเออเราไปทำงานไปแล้ว
น้องสาวแตงอ่อนได้
แม่น
ผู้ว่าผู้ชายหั้นได้
แม่น
ไปทำงานละ
แม่น
เดี๋ยวนี้น่ะเจ้าอยู่กับหลานน้อยสามคน
หลานสามคนกับลูกชายผู้หนึ่ง
ลูกชายเจ้านะ
แม่น
เออ
ชายผู้หนึ่งน้องติดน้ำไขวันนะ
อ๋อเพิ่นบ่ได้มีลูกมีเมีย
เป็น บ่คนยังบริสร้างครอบครัวจะเถื่อหรอก
อืมๆๆๆว่าตัวเนาะอันนี้ก็เจ้าอยู่นี่อยู่สามลูกมาแต่กรุงเทพบ่
แม่นลูกมาจากกรุงเทพนั่นแหละเขาอยู่เพื่อนเขาแหละแม่น่ะจะให้ลูกให้หลานหาลูกหาหลานปลุกเพื่อนให้อยู่
เออ ปลุกเฮือนในไสน่ะ
ปลุกอยู่นี่แหละ
ปลุกเฮ็ดหยังน่ะคือบ่ไปอยู่นำสาวแตงอ่อนแหม
อยู่ก็ได้อยู่แล้วนางแตงอ่อนผัดอยู่เดียวนี่เที่ยวไปเที่ยวมาแหละ
เพราะว่าไปอยู่นำสาวแตงอ่อนดีกว่าเพราะว่าเราก็บ่มีผัวแล้วเด้
อืม เออแม่น
เนาะ
มี
บ่ปลุกก็อย่าอืม
เพิ่นเพิ่นอะไร
สาวแตงอ่อนคุมื้อนี้เพิ่นก็พัฒนาขึ้นขนาดเนาะ
แม่นได้พัฒนาแล้วเดี๋ยวนี้นั่นแล้วก็คือจะเล่าแล้ว
เห็นเพิ่นรู้จักไปเกี่ยวข้าวรับจ้างทำงานเนาะ
แม่ไปได้เพิ่นบ่ได้อยู่อันนี้มันบ่มีบ่ไปเลยลูกมันยาก
แม่เอาเงินมาแล้วใช้ให้เด็กน้อยลงโรงเรียนนี่คือเด็กน้อย
เอาก็แม่ไปรับจ้างคือว่านี่ก็มาแล้วก็ให้เขา
เออ
อืมพ่อแม่เขาก็เดือนนี้ก็บ่ได้ฝากละเขาว่าบ่ได้ฝากเลยลูกสู้สิกินใส่
อืม
ก็แม่ไปรับจ้างทำงานก็มันหมดบันไปละ
เกี่ยวข้าวแล้วล่ะเนาะ
แม่นได้แต่นำแม่ปลูกขึ้นนั่นแหละฮะเดียวเลี้ยงบดมันก็บ่กุ้ม
โดยโดยแม่มาแล้วก็เฮือนกกเฮือนเข้าตอนนี้น่ะอยู่ไส
ตัวนี้แล้วนี่แม่มากเลยนี่
ฮะเสากึ่งดึกกึ่งดึงอยู่นั่นบ่
แม่น อันนี้แหละเฮือนกบเฮือนเขาเฮือนแต่แต่พ่อแต่เฒ่าเขาอยู่ค่ะ
เออเสาเขาโลอยู่อันนั้น
แม่น
ม้างแล้ว
มากแล้วมันยังล่มอยู่
เออ
แล้วยามันทับหมูเขา มันเชไปทางนั้นหมดแล้วยามันทับเขาไปเที่ยวทาง
อ่าอ่าอ่า
แล้วลูกชายมาจากกรุงเทพหันนอกนางแตงอ่อนหัน มาแล้วก็ให้มากบาดนี้
มันสิเป็นเฮือนห้างเนาะ
แม่น
มันเฮือนเก่า
ตะกี้นางแตงอ่อนก็มานอนอยู่นี่แล้ว
อยู่ก็บ่กล้าอยู่บ่
แม่นมันบ่กล้าแล้วมันเชไปหมดแล้วยันลม
<laughs>
ของนั้นมาตั้งอันเสาซื่อๆเนาะมันบ่ได้พังเขาตั้ง
โอ้
แม่มากบาดนี้
ม้างถิ่มแล้วเนาะข้อยก็ว่าอยู่นะแม่คือบ่มีเฮือนกบเฮือนเข้าคิดในใจ
แม่น มีแล้วมันหักมันเป็นตามันหลายปีเลยลูกเอ้ยแต่ลูกน้อยๆเรียกลูกตั้งแต่ เขายังน้อยเลี้ยงกำปะนั่นค่ากำปัดคือว่าแหละบ่มีให้มีนา
แม่ พาหลาน
หาแล้ว
กินข้าวยังแม่มันนี่
มื้อนี้นะแจ่วกุ้ง
แจ่วกุ้ง
กุ้งแม่เพิ่นฝากมาให้แต่พุ่นแหละโลหนึ่ง
แจ่วกุ้งใหญ่นะ
แม่น
เฮ็ดแบบใดแจ่วกุ้งข้อยคือบ่รู้จัก
เอา แม่ต้มต้มแล้วก็มาแจ่วบาด
ต้มต้มแล้วตำบ่
ตำแบบหาแจ่วปูแจ่วปลานี่แหละ
<laughs> หาก็ได้ยินเด้นี่ข้อยบ่เคยได้ยินจักเทื่อเดะ
มาแจ่วแจ่ว พอกินได้พอจ้ำรู้เลย
แซ่บบ่
แซ่บ
เออ
แซ่บกว่าเขากินเป็นโตจะได้หัแม่ก็บ่เคยกินเนาะ
บ่แม่นบ่ว่าตำดิบนะแม่
บ่แล้วเขาต้มซะก่อนให้มันสุก
ลาบกุ้งอะ อืม
เขาลวกให้มันยังก็ได้ลวกให้มันสุก
อืมๆๆ
ก็มาแจ่วบาดนี่ เขากินเป็นโตก็ ลูกหลานก็เขากินบ่อิ่มเขาแจ่วใส่น้ำใส่ในแหละเขาจ้ำ อิ่ม
อ๋อ แจ่วคือแจ่วปูแจ่วปลาเลย
แม่นแม่
<laughs> ให้กินเป็นตัวว่าง่ายมันบ่อิ่มมันบ่พอกันกินเนาะ
มันบ่อิ่มแล้วมันหลายคน
<laughs>
ลูกหลานเขาเขากินผู้หนึ่งให้สิบโตก็ยังบ่อิ่มแล้ว
<laughs>
แล้วแจ่วเอามันหลายภาพ
อย่างรถแพงบัดนี้เนาะ
แม่น
แม่นนะแจ่วกิน
แจ่วเอา
โลหนึ่งก็ได้สองสามเทื่อแจ่วเนาะ
แม่น แบ่งหันแบ่งนี่แน่
อืม โดยโดย สาวแตงอ่อนจักเพิ่นได้หยังสู่ลูกเพิ่นกินเนาะ
มื้อนั้นก็มากินข้าวแล้วแม่นี่แหละมื้อนี้เจ้าเพิ่นกินอยู่ไสบ่เห็นเพิ่นมา
อ่า
มื้อแม่เพิ่นฝากกุ้งมาให้ก็มากินที่แล้ว
แม่น แม่ก็คอยบอกคอยเตือนนำได้เพราะว่าเพิ่นกำลังเริ่มสิเป็น
แม่น เออแม่นแม่บอกอยู่
คนดีแฮงแล้วคุมื้อนี้เนาะ
อันนี้เพิ่นหาก็ไปดอกไปลิ้นนะเมื่ออยู่เฮือนแล้วไปละ พอไปจะหน่อยมาเด้อเออว่ะ
อืม เพิ่นก็ เป็นคนขึ้นมาแล้วคันเฮาบอกว่า เวลาแลงลางง่ายตอนเช้าตอนบ่ายเนาะตอนเพิ่นเฮ็ดกินบ่ให้ไปซ้อเพิ่นเวลาแบบนั้นก็ถือว่าสุดยอดแล้วเนาะ
แม่น แม่นแม่นให้ไปสอแรงง่ายเพิ่นยามเพิ่นให้อยู่ให้กิน ไปก็ไปตอนเที่ยงกลางเว้น
อีกอย่างคนเฮานี่มันเบิ่งบ่คือกันได้เนาะบางทีเพิ่นสิคิดว่าเฮาน่ะไปซ้อมกินก็มีได้
แม่น แม่นแบบนั้นแหละแม่ย่านนั่นนั่นแหละลูก
คันเวลาไปอัน
อืม
เฮ็ดไปลิ้นตอนเพิ่นเฮ็ดกินเนาะ
แม่น ยามเพิ่นเฮ็ดกินให้มันวิทย์ก่อน
มันแบบนี้แหละชีวิตคนทุกข์คัน
เออ
คนหั่งนี่บ่อึดแต่ผู้อยากให้กินไปทางใดก็ได้
แม่น แม่นคำผู้ห่างนั่น
เจ้าเชื่อบ่แม่
แม่นแหละ
เนาะ
แม่น
ให้คนหั่งมานี่โอ้มากินกินข้าวกินน้ำนำกัน
แม่นเห็นมามากินเออกินนั่นอันนี้เขาหาสุกิน
เออ ให้คนทุกข์ไปนี่โอ้ยมาหาขออีกแล้วเนาะโลดได้
มาเลยเนาะเขาก็เห็นหน้าบ่ว่าจะคอเลยลูกเอ้ยผมคนถูก
<laughs> อืม อย่างน้องหมายเพิ่นก็ มีผู้ใหญ่ใจดีช่วยเรื่องเฮือนเรื่องซานละนะเนาะเพิ่นมีบุญนะลีเนาะ
แม่น บุญเพิ่นอย่างว่า
หาแต่งอนกับน้องอ้อยนี่แหล้วบ่มีบุญเนาะ
ชื่อ นั่นแหละอย่างว่า อย่า
<laughs> ข้อยก็อยากช่วยเพิ่นเต็มที่อยู่มันหักจักสิเฮ็ดจั่งใด
ว่า มันหัก อืม
ข้อยก็ได้
มันหักอ้าค่อยไปค่อยมามันหักสิได้ลูกเอ้ย เพิ่นช่วยในหนึ่งเพิ่นยังในหนึ่งปกติเพิ่นแหละ
อย่างน้อยคันได้เงินมาตั้งเสาเนาะ
ใจดี แม่น
ได้เงินมาสมมุติได้เงินค่าหัวก็ต่อเติม
ต่อเติมขึ้นไปเล็กน้อยแม่น
พอได้เทคานก่อบล็อกก่ออิฐแห่ทรายเนาะ
แม่นลูก
หลายอันอยู่เฮ็ดเรือนนี่ใช้งบหลายได้แม่เอ้ย
โอ้หลายแล้ว
เงินละร้อยล้านนี่บ่ได้พอได้
อืม เงินบ่พอ แต่กี้แม่เฮ็ดเฮือนเพิ่นอันนี้บ่ใครแน่ลูกมันบ่แพง
เครื่องบ่แพงเนาะ
เครื่องบ่แพงบัดปูนปีนก็มีแต่สอบสามสิบ
แต่ สาวพันเนาะ
อืมสามพัน
ตะกี้
อันปูนแดงหักสามสิบห้า เดี๋ยวนี้ได้เจ็ดแปดสิบแล้วเป็นหักแสนแล้วบ่เขาว่า
แสนปลาย
แน่
สอบหนึ่งนะ
เพราะว่า แบบนั้นน่ะ
ถ้าปูนตัวแท้ปูนตัวบ่แท้ก็ แปดสิบเก้าสิบ
แม่น แม่เฮ็ดเฮือนเพิ่นนี่ก็สั่งมาเป็นโตนเป็นโตนตะกี้เพิ่นบ่แพงคือว่าแหละ
สอบแล้วว่าสอบแพงนะสามสิบตะกี้เนาะ
อืม อืมแม่ดินจีนี่ก็ก้อนหนึ่งเท่าไรก้อนหนึ่ง
สามสิบพันกีบ
สองพันมันบ่ฮอดซ้ำพันปลายพันสอง
เดี๋ยวนี้เบิ่งเอาเนาะ
แม่ เดี๋ยวนี้มันบ่ได้เลยได้
สอบละเจ็ดสิบแปดสิบพันปูน
บัดเล็กบัด แต่ว่าเส้นหนึ่งเท่าไรเดี๋ยวนี้ฮะ เจ็ดแปดสิบเลยแต่กี้พันมันบ่แพงก็ว่าแล้ว คำเล็กใหญ่ก็มันจะห้าสิบ สี่สิบปลาย คำว่าคือเดี๋ยวนี้แหละบ่ขึ้นแล้วเพื่อน
แสนปลายเส้นหนึ่งเนาะ
อืมแม่น
อืม
คำไปจ้างคือเดี๋ยวนี้เนี่ยโอ้ยบ่ขึ้นบ่แล้วเพื่อนเพิ่น
หนักใจอยู่นะ แต่ว่าก็ อันนั้นได้คันเราหาเงินนอกได้เงินนอกมันมีค่าสูงขึ้นซะได้
แม่น แม่นมันเป็นบ่ได้แล้วลูกเอ้ยหาเงินนอก
แต่กี้เงินหนึ่งพันบาทนี่ แค่สองแสนห้าสิบพันเนาะ
แม่น แม่นหากได้บ่ได้ซื้อหยังก็ดี
อืม คู่มือนี่หนึ่งพันบาทนี่
แม่น
หกแสนห้าสิบพัน
หกแสนห้าสิบเลยตะกี้
มันหักมันหักก็ลคอยยับลงแล้วคู่มือนี่เนาะเงินก็ได้เหลือหกแสนปลายน้อยๆเครื่องมันบ่ลงน้ำยังน่ะปลุกกันไปโรงเรียนบ่
แม่น เอายับลงยับลงเลย มันเครื่องมันบ่ลงบาดนี้ บุกไปโรงเรียนแล้วโรงเรียนมอพุ่น
มึงยมส้มบ่กินน้อย
อืม
มึงซีมได้บางนึง ใครนะแม่สิซีมจกซีมนี่
<laughs>
แซ่บบ่ ส้มเปรี้ยวปากเห็นหมกยมแล้ว
อืม
อืม
<laughs>
<laughs> ฮะขอบใจ อืมเป็นกินอยุนี่มันส้มเนาะ
อืมมันส่ง มีแต่เขามาเอาแล้วเขาตำเจเด็ดเลยเขามาขึ้นเอา
อืม
ของนาเฮียนเขานะ
เออมื้ออื่นนี่แม่สิไปเกี่ยวข้าวบ่แม่
ไม่ได้ไปแล้วอยู่
อืม
มันบ่มีวันไปแล้วแหละ
มันเขามาเอาก็ไปเนาะ
เออแม่นทำเขาบอกก็ไปซอยเขานะคนในบ้านนี่หรอก
อืม เบิดงานน่ะอยู่
เลิกงานไปแล้ว
แลลานๆไปเนาะ
แม่น บ่มีบ่สิไปรับจ้างรับบายแล้วก็มันยากบ่เกี่ยวเขาหรอก มีแต่ไปตัดอ้อย
ตักอ้อยก็เพื่อสิมีเนาะ
แม่นด้วยตัดอ้อยเพื่อสิได้ร้อยมัดก็พอ
เอา เฮ้ย บ่ได้เด้
บ่ไหวแล้วแม่นี่
ข้อยบ่เคยได้จักเทื่อตัดอ้อยฮอดร้อยมัด
แต่กี้แม่ได้ได้หร้อยเดี๋ยวนี้บ่ได้แล้วบ่ไหวแล้ว
เบิดแฮงแล้วเนาะ
บ่แห้งแล้ว
ข้อยตะกี้อู้ใช้เบิดมือได้แต่เจ็ดแปดสิบมัด
ได้ได้ร้อยปลายแม่แต่กี้
บ่ได้นั่งจักเทื่ออีหลีได้เนาะ
อืม
ตัดอ้อย
บอกก็มีเวลาพักอยู่ได้ ตัดนี่
แดดก็ใส่อยู่หั่น
นางแตงอ่อนอาชีพเพิ่นตัดอ้อยแล้วมีแต่เพิ่นสิไปตัดอ้อยบัด
เราไวบ่ตาน้อย
ก็บ่ไหวปานใดเฮาไปเราเลย
บ่ได้เงินมาใช้
แม่น ทำบ่ไปไปแฮงบ่ได้บัดแฮงบ่มี
แม่น บ่ไปจักสิเอาในไสเนาะ
บ่จักบ่เอาได้รู้ว่า
ซื้ออยู่ซื้อกินก็ได้
คำอาศัยแม่เพิ่นผู้ปะ ไปกรุงเทพก็เดือนนี้ก็บ่ได้พัก แล้วเดือนหน้าผมอ้าวกินใช้พอถูเอ้ย
เพิ่นฝากมาเดือนหนึ่งหลายบ่พ่อแม่เพิ่น
มันสิหลายจังเดือนละพันก็ยังบ่ได้ลูกเอ้ย
อ๋อ
แต่เดือนนี้ก็พันบาทก็บ่ได้ว่าเดือนหน้าพอ
ไผสิไปใช้เงินเดือนละพันเนาะ
บาทนี้ให้เลย แม่นมันสิกุ้มบ่เจ้าว่า
โอ้มื้อเดียวข้อยบ่พอมื้อซ้ำข้อยคันไปซื้อ
ลูกสองคนครับ
ของหลายนะ
มาชื่อเขาแน่ บัดหลานไปโรงเรียนแน่
ข้าว ข้าวกระสอบละพันปลายบาดนี้
แม่น แม่น ลูกบ่จักเขาแล้วแม่เฒ่า มีแต่หารับจ้างรับบายสิแหละให้ลูกหลานไปโรงเรียนคำได้หรือตัวไปว่านี่ก็ได้แสนเช้า ยอมให้หลานไปโรงเรียน บัดเขาใครแน่กินน้ำนางตุ๊กตา เป็นสีมาส่งให้
เลย
กินน้ำลูกคนนั้นเขา ก็บอกให้มาก็ว่าคำบอกก้มลูกสุรมาจ้ะ แล้วแม่ก็เบิดปัญญาแหละก็จะไปหาใช้แม่
เฒ่าแล้วเนาะ แม่ก็บ่แม่นฮอดอันหกเจ็ดสิบแล้วบ่
แม่ โอ้ยหกสิบปลายมีเขาเจ็ดสิบ
อืมยังไปทำงานรับจ้างเลี้ยงหลานอยู่เนาะ
ไปทำงานเลี้ยงหลานอยู่ ก็บอกให้มาก็คำอะไรมาเลี้ยงลูกสู้ซะได้เท่าไรก็ยามันเลี้ยงลูก เลี้ยงลูกใครลูกเรา คือคือแม่สาวชนบอกใครแน่เราลูกผู้เดียวกัน เราผากให้เดือนหนึ่งสองเถื่อสามเถื่อ น้อยก็ได้รับผากอยู่เลย ผู้เอื้อยหันตี้พันหนึ่งเดือนละพันให้ลูกก็บ่ได้ละ
อืม
จองคนกับลูกก็ละ กินน้ำผู้น้องแหละ
เลยเลย จังได๋จะสาวตุ๊กตาเพิ่น
เออชาวตุกตาเพิ่นใครแน่เพิ่นครอบครัวเพิ่น
เพิ่นมีลูกมีเต้าแล้วบ่
เพิ่นมีแล้วก็ยังบ่ใหญ่นะหาก็ได้หาก็ได้ลูกกเขาได้ลูกคนแผล หากบ่ใหญ่
อืม เพิ่นก็มาอยู่เนาะ
แม่นมาที่จอบแม่หาก็มึง เบิดแล้ว
บ่ได้
โทรบอกคำเขากินเบิดแล้วบอกเลยเด้อว่า
บ่ได้อาศัยผู้ใกล้เนาะแม่
มันอาศัยผู้ไก่
อ้า
กินน้ำผลลายเกียมไม่เคยแล้วแม่ก็ดี
เลย
ครอบเพิ่นครัวเพิ่นเด้อันนี้จะเลี้ยงแต่แม่เต็มที่แล้ว กับมันขาดมันเคินนะหาเอานะเออใครแน่อันนี้ กินน้ำข้าวตลอด
แม่นแล้ว
แต่เก่าลูกให้ เงินซื้อเขาอันนี้ไม่ได้ปีนี้ ซื้อเขาเขียวอะไรลูกแต่เก่าอันนี้ไม่ได้ปีนี้เพิ่นบ่ให้
โอ้ซื้อข้าวเขียวไว้แต่เก่านะ
แม่น
มันซื้อถูกได้เนาะ
ถึงแล้วซื้อเขาเขียว ปีแต่เก่าซื้อได้เป็นต้นต้นปลาย เพิ่นให้เงินซื้อนะ มันปีนี้ยังไม่ได้ปีนี้เพิ่นบ่ให้เงินแล้วก็บ่มี
อืม อืมอืมอืม เพิ่นเฮ็ดงานหยังล่ะเพิ่นไป
แม่ผู้ผู้เอื้อยน่ะเพิ่นเฮ็ดงานแต้มเล็บแต้มหลักพี่ช่างแหละแม่ก็บ่ฮู้
โอ้เฮ็ดงานแต้มเล็บ
อ๋อ แม่น เฮ็ดแต่กลางคืนหลับแต้มเล็บ
อืมอืม
กลางเว้นน่ะอยู่แบบ ผู้น้องน่ะไปเฮ็ดงานไข่
เฮ็ดไปเนาะงานหยังก็เฮ็ด
แม่น เดือนหนึ่งหมื่นปลายแล้วก็ต้องได้ให้ลูกเขาเอา
จั่งแล้วเทื่อเพิ่นกินอยู่เองมัน
บ่จักเออกินอยู่เองแหละเช่าห้องเอง
บ่ อืมก็แม่นแล้ว
หากินเอง แม่น
กินอยู่เองเช่าห้องเองค่าน้ำค่าไฟเราเสียเอง
แม่น เสียเอง
มันบ่โอ้เพื่อจะไปเก็บได้ยากเติบเด้อแบบนั้น
อ๋อตัว มันมันสิคือทางบ้านเฮาเช่าห้องก็ดีอยู่ทางนั้นมันช่องสามพันพุ่นบ่
ต่อเดือนเนาะ
แม่น
เอาเงินมาแต่ไสเนาะ
บัดกินเจ้าอีกได้บาทนี่ ค่าน้ำค่าไฟเจ้าอีกโอ้ยพอดีหาเงินใส่นั่นแหละรู้ว่า
แม่น
พอดีแม่บอกให้มานะ มาหาอยู่เมืองลาวเฮาหาเฮ็ดงานเฮ็ดหยังอยู่พี่มันบ่ได้เสีย อันนี้เสียบัตรแน่ต่อบัตรแน่
หลายอันหลายแนวเนาะ
จะหน่อยอืม แม่น มาเฮ็ดอยู่พี่ไปทำบ่ได้เสียหยัง เดือนเท่าไรก็เป็นเฮาได้อยู่บ้านเฮา
บัตรเฮาก็บัตรลาวเฮาเนาะ
แม่น
อืม อืม
อันนี้ก็แล้วเขาเคยไปแต่น้อยจนเฒ่าจนได้ลูกได้เต้าแล้วเขาบ่อยู่ลูก จังได้เฒ่าไปแล้วไปบ่ได้แล้ว อันนี้เขายังไปได้อยู่แล้วเขาบ่อยู่เขาเคยไป เขา
ลูกเต้าก็ได้เนาะ
แม่น เขาไปแต่น้อยแต่อายุสิบเอ็ดสิบสองปีเขาไป จนได้ลูกได้ลูกได้ผัวแล้วได้เลยยังบ่มายังไปต่อ งาน
อ่าถ้าซั่นข้อยไปหาเบิ่งสาวแตงอ่อนก่อนเด้อเทื่อเพิ่นมาแล้ว
ไปเรื่องมาเลยมาแล้ว
อืม เดี๋ยวเพิ่นไปลิ้นเฮือนน้องไม้น้องหยังเนาะ
แม่น มาแล้ว
ป่านนี้เนาะ
เบาลีโทรเอาดิ
อืม
มาแล้ว
เอาอีมาแล้วบ่เดี๋ยวนี้
มาแล้วโทรเอารถก็แล้วนะ
อืม ฮะ โดยโดยคันซั่นอยู่ดีมีแฮงเด้อแม่เฒ่าเด้อโดย
โชคมาเลยรวย
สู้สู้สู้ จั่งใดก็
หลอดปลอดภัย
คอยตักเตือนสาวแตงอ่อนช่วยกันเนาะ
แม่น เออเออเป็นคนดีแล้วเดี๋ยวนี้ใครแน่แล้วบ่คือตะกี้
บ่ให้ไปจะแซะซ้ำๆคือแต่เก่าเนาะ
อืมแต่ แม่น
แต่ก่อนบ่แม่นว่าเว้าเอาเนาะ
แต่ก่อนโอ้ยบ่ได้ลูกไปบอกบ่ฟัง ฉันสิว่า
จักว่าลามุนมัดผู้เฒ่าจุนทรจมคือว่าอีหลีเนาะ
จักแม่นนี่แหละของเขามาแล้วเขาเมื่อนี่แล้วด่าแล้วปล่อยไปแล้ว
<laughs>
มาแล้วเขาเห็นหน้ามันด่าเราได้ลูกเอ้ย
โดย
ใครดอก
แม่นนะ
เฮาก็บ่ซาเพิ่น จักอยู่เพิ่นบ่ดีแหละ แต่เก่าแล้วก็บ่เคยด่าดอก
<laughs>
อืม
บัดตายจากไปบัดคิดฮอดกันแบบนี้แหละเนาะ
เออฮอดแล้วสิแหละ ไป
แต่เก่าได้ยินแล้วเสียงลาวเนาะ
เพราะว่าแม่น ได้ยินแล้วกลางค่ำกลางคืนก็ได้ยินแล้วอ้อยเอ้ยอ้อยเอ้ย ห้องหาลูกฮะ กินข้าวเด้ออ้อยเอ้ยเรา
<laughs> เพิ่นก็ได้ แม่น
อันนี้มีคักลีตาย
คุมื้อนี่ สม้อยอยู่คุมื้อนี่เนาะ
อืม
บ่มิดได้ใดเพิ่นก็ แต่ว่าบ่ได้ผันบ่อะไรก็ได้นะในค่ำกลางคืน
บ่ได้ลูกบ่ผัน
เลาบ่มาวนเนาะ
ได้ไปแล้วบ่หมดมาวายอีกนะสมอย
อืม
เราสิมาในนั้นแนวนี้
บ่มารบกวนกันบ่แม่นเนาะ
แม่น บ่มา ก่อนบ่มาไปสั่งนะสมอยเลย
โดยโดยโดย เอ้าแนวนั้นล่ะแม่เอ้ย